ฝันเห็นลิงหนึ่งตัว ถือเป็นสัญญาณที่ดี การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ จากช่วงเวลาที่ผ่านมา คุณมีความทุกข์ใจ หรือกังวล มีโอกาสได้พบเรื่องราวใหม่ๆ มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นในชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การเริ่มต้นการงาน เริ่มต้นใหม่ที่ดี มีโอกาสพบเจอผู้คนใหม่ๆ ที่สนับสนุนคุณ และเป็นมิตรกับคุณ นอกจากนี้ ฝันเห็นลิงหนึ่งตัว ยังเป็นเครื่องหมายของโอกาส ของความมั่นคง ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณในเร็วๆนี้ ฝันเห็นลิง 2-3 ตัว ทำนายได้ว่า นี่อาจเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึง ความวุ่นวาย หรือความเร่าร้อนที่กำลังจะเกิดขึ้นภายในบ้าน อาจมีความสับสน หรือความขัดแย้ง ระหว่างคนหลายคนเกิดขึ้น นอกจากนี้ ฝันเห็นลิง 2-3 ตัว อาจเป็นตัวแทนของความรุนแรง หรือการแข่งขัน และการต่อสู้ที่จะเกิดขึ้น ให้ระมัดระวังการกระทำของคนรอบข้าง ที่อาจจะมีแนวโน้มก่อให้เกิดความวุ่นวาย จงใช้สติปัญญาและการประเมินสถานการณ์ เพื่อระวังที่จะไม่ให้เกิดความขัดแย้งที่มีผลกระทบต่อจิตใจและสุขภาพจิตของคุณ ฝันเห็นลิงปีนต้นไม้ หมายถึง ช่วงนี้คุณควรระมัดระวัง จะมีคนใกล้ชิด หรือเพื่อนร่วมงาน ที่มีแนวโน้มที่จะทำร้าย หรือหลอกลวงคุณในที่สุด ฝันเห็นลิงปีนต้นไม้ เป็นสัญลักษณ์ของคนที่อาจทำสิ่งที่ไม่ดีกับเรา อาจจะเป็นคำพูดที่เสียหาย หรือการกระทำที่ไม่เป็นธรรม ทำให้เราเกิดความเสียหายได้ ให้ระมัดระวังพฤติกรรมดังกล่าวของเพื่อนร่วมงาน หรือคนใกล้ชิด ฝันว่าถูกลิงกัด ในช่วงนี้คุณควรระมัดระวัง จะมีสิ่งรอบข้าง หรือสถานการณ์ ที่อาจทำให้คุณเกิดอุบัติเหตุได้เล็กน้อย การเตรียมตัวในการเดินทาง หรือการขับรถ ควรใช้ความระมัดระวัง อย่างไรก็ตาม ไม่ควรกังวลมากเกินไป แต่ควรระมัดระวัง ไม่ประมาท เพื่อป้องกันความเสี่ยงของอุบัติเหตุ ฝันเห็นลูกลิง หมายถึง ความสนุกสนาน ความรื่นเริงในชีวิต เป็นเรื่องที่ดีในเรื่องของความรัก มักแสดงให้เห็นว่า คนโสดมีโอกาสพบคนที่พิเศษที่เข้ากันได้ และเป็นคนที่คู่ควรในอนาคต ซึ่งเป็นความรักที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝัน หรือคุณไม่เคยคิดล่วงหน้ามาก่อน ความรู้สึกของคุณอาจเติบโต เมื่อพบกับคนที่เข้ากันได้ ดังนั้น คุณสามารถปรับมุมมองใหม่ และความรักที่มีค่าในช่วงเวลาใกล้ๆ โดยไม่คิดล่วงหน้า ฝันเห็นลิงดำ หมายถึง ความอุดมสมบูรณ์ และความเจริญรุ่งเรืองในด้านการงานหรือธุรกิจ การฝันเห็นลิงสีดำนั้น เป็นสัญญาณที่ดี ว่าในช่วงนี้คุณกำลังเข้าสู่ช่วงเวลาที่เจริญรุ่งเรืองในด้านการงาน คุณจะพบโอกาสใหม่ๆ หรือโครงการใหม่ๆ ที่ให้ผลลัพธ์ที่ดี อย่างไรก็ตาม การเสี่ยงโชคอาจมีความเสี่ยง ดังนั้นควรพิจารณาให้รอบคอบ ระมัดระวังก่อนตัดสินใจ ฝันเห็นลิงยักษ์ ตามความเชื่อของคนไทย นี่อาจเป็นสัญญาณเตือน อาจเป็นฝันร้าย งานที่ทำอยู่จะไม่ประสบผลสำเร็จ และอาจค้างคา จนคุณอาจต้องล้มเลิก นอกจากนี้ยังเป็นช่วงเวลาแห่งความลุ่มหลงมัวเมา จนต้องระวัง อย่าประมาทจนเกินไป ฝันเห็นฝูงลิง ทำนายได้ว่า จะต้องเดินทางไปต่างที่ต่างแดน เป็นเวลานาน อาจส่งผลให้สุขภาพ กระดูก หรือการปวดเมื่อยตามตัวกำเริบ ช่วงนี้ควรดูแลสุขภาพ ฝันเห็นลิงมาเล่นด้วย ความฝันนี้อาจแสดงถึงมีคนเข้ามาติดต่อ หรือทำตัวสนิทกับคุณในช่วงเวลาหนึ่ง อย่างไรก็ตาม จะมีโอกาสที่พวกเขาจะไม่มีความจริงใจ หรือมีจุดประสงค์อย่างอื่น อาจเป็นเพียงการล้อเล่น หรือเพื่อหวังผลประโยชน์เท่านั้น ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข โชคดี และฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ